เสือห้องให้
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องจากมือนี้สิพาพี่น้องไปใส่บาตรนะคะ แต่สิว่าอย่างไรฟัง ไปหาหอยเลื่อยมา ตอนนี้หอยเลื่อยจะเลื่อยไปใส่สองตัว ลืมขังมันไว้ เลยอยู่ก็เดี๋ยวเราตรงนี้กันนะเราปรุงก่อน ออเดอร์อยู่เยอะมาก เพราะว่าเมื่อวานไอไปหาหอยมาเนาะ ข้างออเดอร์คนหลายหลายแต่ว่าวันนี้ ก็เป็นวันพ่อ เราก็ต้องให้ความสำคัญกับพ่อด้วยใช่ไหม ก็เลยว่าจะไปซื้อของในเมืองพี่น้องจ้ะวันนี้ไออาจจะตอบช้าหน่อยนะคะอย่าว่าให้ไอเด้อพี่น้องหรือไอก็ขึ้นหอยพี่น้องคือเก่าอะไรจ้ะ ก็คิดถึงทุกคนนะ ดูคนนัดตีสี่สี่สิบค่ะ ตีห้าสี่สิบ
ป๊าด
ป้าเป็นผู้สาวได้มือนีใดลูกสาวดาวประกายกับ ไอ้ยังหนาว
ซื้อของ
อ๋อ
นี่เขาก็เป็นสาวคือกันนายหัวหยัง
เออไปเอาเงินให้ลูกสาวซื้อของ นี่นะคะไปเปลี่ยนทรงผมมาแล้วสวยขึ้นไหม ใส่อย่างนี้เนาะหลายคนถามอีกแล้วว่าเสื้อน้อยซื้อตรงไหนพี่ชอบจังเลย เสื้อนี้เป็นเสื้อที่ซื้ออยู่ในบูธอยู่ในโรบินสันเพิ่นมาจากบึงบึงกาฬเป็นผ้าฝ้ายนะจ๊ะพันห้าร้อยบาท ส่วนอันนี้เป็นผ้ามัดหมี่มาดูลูก ผ้ามัดหมี่อันนี้คือ เอ่อ ป้าติ๋มเพิ่นให้เป็นวันเกิดเนาะป้าติ๋มเพิ่นให้วันเกิดแล้วไอก็ตัดเป็นชุดเป็นชุดโซ่ มีผ้าถุงแล้วก็เสื้อแต่เสื้อมันอยู่ไปใส่มาเพิ่นเอาในราคาพันห้าร้อยบาทนะจ๊ะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะทุกคน คุณแม่ตามแล้วนะคะ ไปทางไหนดีลูกไป ลืมปิดไพ่ ไปลูกไป โอ้โหแถวของ เค พี ซี ดูดีฮารุฮาลามากเลยแกดูสิ เหมือนคนเฮ็ดนาเลย ซื้อผักหนึ่งพันบาท ทำมัน
หนาวอยู่บ่ยาย มะนาว
เอาเราได้นี้
มาข่าวนี่นะแม่ หนาวเบอ
ขายอะไรคะ
ขายอะไรคะ
ขาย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 ดอกบัวค่ะ
ขายอะไรคะ ตัวยัง สนิท ถึงหน่อยนะกิน
บ่ทันแล้ว ทันอยู่เนาะ
บอบอกเสื้อ
ฮะ
ไม่ใช่อันอันนี้ พอ อะ ใช่นะนั่นนะมันจะบ่รักบ่ ไม่น่าจะบาดมือเลย
เย็นไปเย็น
อ๋อคุณคนเดียวมั้งที่ไม่ได้ใส่ ถุงเท้า
ไม่ใช่แค่เกง
ก็ต้องแค่ตรงนี้นะต้องแค่ตรงไหนตรงนู้น
ปฏิสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายปริตังพรุธมังคลัง วิปติปฏิภาหายสัพพสัมปติสิทธิยา
นั่งรอ
วะโตสาวกสังโฆ
พระสวดนะคะซูมไปทางพระด้วยลูกซูมไปเลย
ริปุริสายุคานิอาตาปุริสภกราเอสภะคะวะโต โกอาวนายโยปาวนายโยทากินายโย
ชาวเทศบาลตำบลกุสุมาน ผู้ใด อันทำบุญใส่บาตรแล้วเออข้าวจี่ฮ้อนฮ้อนข้าวต้มฮ้อนฮ้อน น้ำเต้าหู้ฮ้อนฮ้อน อนุโมทนานำเด้อยายชีเวียนไพลาดสูง กับ แม่ออก ทุกผู้ทุกคนลูกๆ
ครับหลังจาก เสร็จพิธีทำบุญตักบาตรในภาคเช้าวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับร่วมกิจกรรม ช่วงที่สองที่หอประชุมอำเภอกุสุมานพิธีวางพานพุ่มและ
อันนี้คือโรงทาน อร่อยมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตลาดนัดนี่ทำไมนะคะ ไปเลยค่ะ ทุกคนจ๋า มาสามงานแล้ว เหลือ <laughs> โบ ไปไทยตลาดก็ได้แล้ว
ว่าวกันนะ
เออตอนนี้เราก็ มาตลาดนี่ละไมนะคะ ไปค่ะ
แนบไป หรือว่าท่านจะโทรศัพท์ซื้อก็ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
บอกร้าน
ศูนย์ แปด หนึ่ง
รูปไม่สวยวะ
หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เก้า หนึ่ง สามครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เก้า หนึ่ง สามครับพี่น้องนะครับ
อุ๊ย
ไม่ลองไม่รู้
เหมาะกับเรามากเลยเพราะเราเป็นคนคิ้ว
ลองชิมสักทีครับสำหรับรากไม้พี่น้องเรากินรากไม้สมุนไพรนะครับไม่มีพิษไม่มีภัย
ได้ไหม ได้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 
อ่านี่มันขายาวอันนี้มันขาสั้นวะ
แต่ละชนิดนะครับไม่มีสารเจือปน
ครับผมอันนั้นพับกิจ
เป็นรากไม้ธรรมดา
ตั้งใจอยู่
เหลืออันเดียวเนี่ยวะ
เป็นสมุนไพรธรรมชาติ
อันเดียวกันแต่ว่า
มีคุณค่าสำหรับ
free size ปะคะ
ฮะ
free size เหรอ
ใช่ครับ
ใช้เจ็บไข้ได้ป่วย
สวยไหมลูก
สวย
สวย
ท้อแท้ใจ
เอาไว้ใส่
อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้ทรมานครับ คิดว่าสมุนไพรไทยเรานี้นะครับช่วยท่านได้
เสื้อก่อนเนาะ
คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านครับ
สวยนี่นี่นี่
เกียรติ
นุ่มใส่คือ
ถ้าอยาก
<laughs> นายก็ใส่คือ
ไปเชิญแวะกันเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้นะครับคนที่เป็น
นายใส่เพราะว่าสไตล์นะไอ้ก็ใส่คือกัน
เพราะว่านายบ่มีหอเสือคลุมใส่
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้จะมีอาการคล้ายกับกินอิ่มอยู่ตลอดเวลา
มีแต่เสือเฟอร์นะ นั่นแหละ มันลายโพด
นี่สีนี่สวยนี่ บอกว่าสีแดงนายมักใส่สีแดง
บางคนเนี่ยทั้งเจ็บทั้งแสบ ระเพาะอักเสบ
ได้ตัวนี้ลองไปส่องกระจกดู
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
แผลนะครับ บางคนเราจะมีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร ท้องนี่มักจะอืดเฟ้อเป็นประจำและก็แน่นท้องบ่อยๆนะครับ
เออกระจกอยู่ข้างหลัง
บางคนนี่โรตีขึ้นแน่นหน้าอก ขัดสันหลังหายใจไม่ค่อยสะดวก มักจะอืดท้องอยู่ตลอด
ได้นะครับ
ถ่ายก็ไม่ค่อยสะดวกครับอืดท้องไม่หาย ผู้ที่ว่ามีกรดอยู่ในกระเพาะท่านที่มีขับลมแก้ท้องอืดมีสมานแผลมีรักษาอักเสบนะครับให้พี่น้องลองต้มกินทุกวันนะครับ
ได้ไหม มันเล็กอะแก ไม่ได้เนาะ
ราคาชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ เชิญเลยครับลองลองใช้ลองลองรักษาดูครับ
ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม เป็นสีดำนะได้ปะ
เป็นตะกอนบางคนที่ถ่ายแล้ว
ได้ปะ
นะครับพี่น้องก้อนแบนๆบางคนเป็นตุ่มเป็นเม็ดที่ขาครอบขอบทวารบางคนถ่ายแต่ละทีก็ดีออกมานะครับ สำหรับ
ใช่กระจาดเด็กเกตนะ
จากใช่ว่าอยากกินซอยจุ
โอ้ยแจ่มเลยสีนี้
นี่แหละ สีดำปะ
ดำก็ได้
ได้งานลูก มันหมดเลยนะ บ่ละพอแล้ว เอาปะ มันก็จะมากินอันนี้ไหม พันตับพันตับ
เขาเจ้าหั่นไว้ให้ซีม แม่นตัวเจ้าจังหั่นใส่เนาะ
ซิมได้ซิมได้
ป่ะ
ใหญ่ละจนบ่มีให้กล้ากิน
เจ้าจะพาว่าพวกเจ้าพามาพวกเก็บเงินยังเนาะเข้ามาซีมของเจ้า
ตอนใหญ่แท้ อันนั้นยังบอกเอามือบังไว้ยัง ฮะ ตอนน้อยบ่ ตอนน้อยตอนน้อย
ตัวนี้โลเท่าไหร่ตัวนี้
สองร้อยห้าสิบดันน่ะ กินคาเขียง
ดูแลซื้อเขา
โลเท่าไหร่
ตัวนี้โลสามร้อย
อีหยังนี่ ว่า
เพิ่นให้ซีมว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ
โอ้ยมีรุ่นนี้พร้อม ไปแล้ว แซ่บว่าบัด
มันก็แซ่บตัวเนาะ สดๆมันก็แซ่บ
ผู้ได้ก็ได้ เอาเป็นเนื้อย่าง
เนื้อย่างถึงที่ไหนเจ้าเลือกเอาโลด
กินอิ่มแล้วก็สิเมื่อ
บ่ซื้อเตี้ย
มาซื้ออีก
พอแล้วอิ่มแล้วเตี้ย
เห็นเขาจะกินเลยนะก็เลยอยากลองดูค่ะ
ก้อยได้มันเป็นเนื้อก้อยเราหั่นลงไปให้
อยากกินเป็นที่มันได้
อืม
หาแตมัน
มันบ่ได้
ถึกมัน
เอาไว้ก่อน
โลเท่าใดก่อน
ใส่
อันนี้ไปย่างแซ่บ
อยากให้จุน้ำบ่
แซ่บพร้อม
เอาโลนึง โหดนะ
บอกแล้วเอามือปิดไว้
ย่างเด้
มัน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 นั่นบ่มันยันบ่
แต่ว่าคิดว่าบ่นะไปไป เห็นร้านอาหารทะเลแหละ
ฮะ
ร้านอาหารทะเล
นั่นเด้ยกคุณเด้
อยู่ไหน
ได้แกงก็ได้ต้มก็ได้เป็นอย่างได้เบิด
เอารวมให้แน่จ้ะ
มันเห็นอยู่
เอาโลนึง โลเท่าไหร่นะ
หอมเลย ได้หยังก็คือซื้อแล้ว แต่บ้านต้องอยู่ใส่ เออเดี๋ยวเออสิยังไปถาม
แรกๆว่าจะไปเมือง ไปเมืองเพื่อที่จะ
หน่อย
ไปซื้ออันนี้ให้คุณพ่อแต่ ซื้อไปเลยนะคะ
สูอยู่นี่
แล้วเราก็ไม่ได้เข้าเมือง
เออ แต่ของยายหน่อยนี่เคยสั่งปัญหาเคยว่ายายเต๋นี่ อืม
เน่าปะ
ธรรมดาร้อยหนึ่งเลยครับ
เออ ต่อให้อีก
ลดให้ครับเจ็ดสิบ
ชิมก่อน
โลนึงครับนี่โลนึง
พิซซ่าเกาหลี เกาหลี
อืม
อร่อยมาก
เที่ยงก็จะเอาอีก
พิซซ่าจีนจะอยู่เกาหลีก็มีเนาะ อืมบอก
จ้า
หอยค่ะหอย เอาไปแกงได้เลยบ่
ไปล่างเลย
ว่า
แต่หามแซ่
ล่างล่างแล้วแกง
ไปไปเอา
ถ้าแซ่มันสิกลืนหินมันบ่
มันมันมันจะมันจะกินดินคือเก่าหาเขาแซ่เอาไปแซ่น้ำเอาเอาไอ้ไอ้ตะกอนไปไอ้ล่างถ้วยเขียวๆน่ะคัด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 เลย
แม่นอยู่บ่
ข้าวเดียวสั่งก็ล่างใส่ถุงแยงเอามือนี่นี่
เอาถุงหนึ่ง
ให้ร้านปั๊บเลย
ใช่ร้านอาหาร ทะเลอยู่ไหน
ข้างหลังจ้ะ
อ๋อ ข้างนอกปะ
ข้าวสามของหาซื้อลูก
ถุงเท่าใด ถุงเท่าใดเนี่ย
ของมาข้าวสามของหาซื้อ
เอาหมดเนี่ย เก็บถ่ายรูปให้แน่ บอกว่าได้หยุดก่อน เสือห้องให้ เมาหอยแล้ว
มาก
พุทราจีน อร่อยมาก พุทราช็อกโกแลต
เป็นมันนี่ฮะ
ได้กันแล้ว
แบ่งไปเป็นหมู่ ดังเช่น วันที่สิบห้า เรียนให้กับพี่น้องเราได้รับทราบสำหรับวันที่สิบห้าของตำบลกุสุมาน ตำบลกุสุมานวันที่สิบห้าช่วงเช้าจะเป็นหมู่หนึ่ง
ภาษาจีนบะ
สำหรับหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สาม
เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ช่วงเช้า จากแปดนาฬิกาสามสิบ